สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็ นิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายนะจ๊ะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวันที่เก้าเนาะก็มาสรุปวันที่แปดกันก่อนนะจ๊ะ วันที่แปดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้นนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะ กับแนวทางนิเคอินะคะ หุ้นนิเคนะคะ เช้ากับบ่ายนะคะ เช้ากับบ่ายนะจ๊ะ ก็รอบเช้านะคะมาสองหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะ มาแบบเด้งๆเลยนะคะ ใครได้เจ็ดก็เด้งนะคะวันนี้ ใครได้เจ็ดก็เด้งนะคะ วันนี้ก็ยินดีด้วยเนาะ ก็รอบเช้ารอบเช้าไม่มานะจะมาตัวเด่นเนาะตัวเด่นสองตัววิ่งนะคะคูณตัวนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็ยินดีด้วยนะคะ รอบเช้าสายรูดไม่มานะจ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก็ ยีนก็บอกนะคะ มี พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะบอก ตอนเช้าเนาะก็หลุดไปเนาะมาแต่ตัววิ่ง ยีนก็เลยก็เลยบอกไปว่าไม่แน่นะคะ รอบบ่ายมาแน่ๆยีนก็พูดไปอย่างนี้เนาะยีนก็ตอบพี่ไปอย่างนี้ว่าบ่ายมาแน่ๆจ้าต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแหละ ในที่สุดก็มาจริงๆนะคะ มาจริงๆนะจ๊ะ อาจจะเจาะ ไม่เข้าทุกคู่ทั้งสองคู่นะคะแต่ตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะคะรอบบ่ายสองก็มา สามก็มานะจ๊ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีไปนะคะ ในงวดวันที่แปดนะคะเดือนเจ็ดปีหกสี่นะคะ สองก็มานะคะสามก็มานะจ๊ะรอบบ่ายก็ตกลงตัวเด่นสองตัวนี้มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ก็มาแปดศูนย์สามกับเก้าสองนะคะเสียดายมากเลยเห็นไหมเป็นเก้าเป็นสองหกใช่ไหมแทนที่จะเป็นสองเก้าก็สามารถที่จะเป็น ถ้าถ้ายิถ้ายินลงให้แบบสองหกหรือสามหกอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะเอาหกเป็นเก้าได้ด้วยนะคะ เพิ่มไปอีก แค่คู่เดียว ไม่พลาดแน่นอนเนาะดูสิเสียดายมากเลยแนวทางมาแต่ เจาะไม่เข้าโอ้ยเสียดายตีลังกาขึ้นพี่น้องจ๋า แปดศูนย์สามนะคะก็เจาะให้สามศูนย์คู่ที่ไม่ได้เน้นเป๊ะที่เป๊ะอีกแล้วพี่น้องจ๋า เป๊ะที่เป๊ะอีกแล้วนะคะสามมานะจ๊ะ สองก็มานะจ๊ะรอบบ่ายมาแบบ ถ้าใครรูดสองก็ได้สองนะคะรูดสามก็ได้สามตามตัวไหนก็ตามให้สุดนะคะถ้าไม่สุดก็จะหาไม่เจอนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เสียดายเนาะเจาะไม่เข้าถ้าสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อใน งวดวันที่เก้ากันเลยนะจ๊ะว่าแอดยีนให้เด่นตัวไหนมีตัวเด่นตัวไหนบ้างนะจ๊ะ ตามต่อในงวดวันที่เก้ากันเลยนะจ๊ะวันที่เก้านะคะก็ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะจ๊ะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะจ๊ะเด้งๆไปเลย นิเคอินะคะนิเคอิรู้สึกว่า มาติดๆทุกวันนะคะเกือบจะทั้งอาทิตย์แล้วมั้งคะอาทิตย์อาทิตย์นี้เนาะ น่าจะ ถ้ายีนคิดไม่ผิดนะ เป็นอะไรที่ปังเวอร์มากเลยตัวเด่นนะคะบางทีก็เจาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สูตรก็คือสูตรนะคะก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะจ๊ะเน้นสองตัวบนล่างนะจ๊ะ สำหรับตัวเด่นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะก็วัดใจไปเลยสองตัวเด่นนะจ๊ะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะ ชอบจังเลยตัวกลมๆเนี่ย ยินชอบจังเลยตัวกลมๆเนี่ยดีไม่ดีอาจจะมาคู่กันเด้อพี่น้อง เช้าให้มาก็ตามตามตามจนถึงที่สุดอะ ถ้าไม่เจอก็แล้วไปก็รอลุ้นวันใหม่เนาะ ก็ศูนย์กับแปดนะคะสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะจ๊ะชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะก็ตัวเจาะนะคะก็จะมีศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามนี่มาแล้วก็ไม่แน่นะ เพราะว่ายีนเจาะได้ตัวเดิมพี่น้องจ๋าแล้วก็มีศูนย์สี่นะคะ ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดศูนย์ให้คู่เด่นไปเลยนะคะอย่าลืมนะไม่ใช่เอาแต่ข้างล่างนะอย่าลืมศูนย์แปดอาจจะมาคู่กันนะคะ เพราะว่าเคยมาอยู่นะ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมคู่กลมๆนี้นะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะ แปดก็จะมีแปดหนึ่งนะจ๊ะแปดศูนย์ศูนย์แปดให้คู่นี้ แล้วก็แปดสองนะจ๊ะ บางทียีนอาจก็ก็อาจจะเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แปดสอง แปดเก้านะคะ แล้วก็ แปดเจ็ด ก็กันเบิ้ลไว้ด้วยเนาะ ขอแถมอีกคู่หนึ่งได้ไหมอ่ะ คู่นี้อ่ะ บางวันก็แถมบางวันก็ลดนะจ๊ะ ก็อย่าว่ากันเนาะถ้าชอบก็ตามนะจ๊ะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็ตามนี้เลยจ้ะ อืม อืมชอบหมดเลยไม่เหลือเลยนะคะ อืมเหลือไว้ให้สามคู่พอ ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบนะคะก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า